มาดูคาถาวงเวทกันก่อนนะทุกคน โอ้โหคาถาวงเวทเนี่ยโอ้โหดีมากเลย 25 21นะวงเวท เฮ้ยคาถาแล้ว คาถาวงเวท2อีวาอมคาอารา อาเตยาพี่เชื่อ ไม่ผ่าน วงเวท3โอ้ยโอ้ย
ก็เอาใจมันออกกัน
วงเวทไหวไม่ไหวไหวไหวอยู่
เลยแหลวด้วยกันมั้ง
ไหวไหมไหว ไม่ไหวไม่ไหวไหว
ตามพริกปูเฮือนแม่แม่
คาถา
อร่อยอร่อย
วงค่ะวง
เฮ็ดมาสอบเฮ็ดแหละ
ใส่คาถาวงเวทใส่ในนี้เสร็จ
พอพริกนี่ก็บอกมีหน่วยนะพริกแดง
อันนี้กลมกล่อมหมดเลย
ก็หมดอ่ะ
เอาไปทำวัตถุดิบนิดนึง
พูดแหมรกปลูกไว้ปลูกไว้กับแม่ของพ่อ
วัตถุดิบคาถาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราต้องทำคาถานิธิตา มาใส่ในวงเวท โอเค โอเค หาอะไรอยู่ คาถาเดี๋ยวข้าต้องคาถาให้ เถอะ เอเมนเหรอ ไม่ต้องคาถานี่ เอาให้ นี่ ต้องคาถาอะไรมาคาถานิตาห้องกันแบบนี้ ไอ้หามือข้าไม่เลย ทำอันนี้ก่อนคาถาเวทเหรอ ถ้าอาจารย์สอนเจ้าให้เจ้า จุดดูตรงกลางไว้ดีๆอ่ะ ให้เอาต้นไหนก็ได้มาใส่นี้ซึ่งจะเอานี้มาใส่นี้ อ๋อใส่เสร็จใช่ไหม กบด้วยหิน ให้มันโผล่มาทำแบบนี้นะ อ่ะ จากนั้นก็กบดินให้เรียบร้อย โอเคพอเราได้คาถานี้ได้แล้วเอาหินมาทำต่อ ทำเวทไว้ก่อนรอบๆ โอ้โห โอ้โห เยอะไอ้ห่า นะเดี๋ยวคนชั่วมันก็มาสิ ไอ้ห่า เอาเนี่ยนะเนี่ย เฮ้ยฉะนั้น หาเวลามะพร้าว เอามาโรยนิดนึง เอามาโรยนิดนึงอันแล้วก็ปรุงด้วยนี่ ทำของที่ตา อมเวทมนต์สักตาได้ตึงโอเค จะได้ทั้งหมดโอเคแล้วก็อันนี้มาสิ โอเคไม่ต้องการใช้นี่ โอเคได้คาถาเวทมนต์เสร็จแล้วนะ ถ้าไม่ทันทำเสร็จได้โอ้ยไหวไหวไหวอยู่คาถาเวทมนต์เนี้ย แล้วก็ต้นเขียว ห้องหาตอนฉันยามาโหด้วยโฮวาโฮวาโฮลิโฮลิอัมโพอมเพียง พุทธายอมเพียง อมเพียงอะไรแล้วก็สวดต่อ เดี๋ยวข้าจะจับหินนั้นให้เจ้าเนี่ยผู้ท้องงาน หินมันดีไหม ห้องคาถาเองดีอยู่นะ อะไรมาใส่ตรงนี้นึง แต่ที่ให้ตายต้องเอาหินตรงนี้แล้วก็ โอ้ย ทำแบบนี้ทำแบบนี้นี่ ใส่แบบนี้ ใส่ต้มก่อน ลองพลังมันต้องเล่นก่อน ที่ คามาโน